สวัสดีค่ะ มาเด้อ มื้อนี้ย่างเป็ด ย่างเป็ดที่ยักซื้อ เข้ามาแม่ ซื้อมาย่างสู่กิน คือวันเกิดเพิ่น เพิ่นอยากกินแต่บ่ได้เฮ็ด เลยเฮ็ดมื้อนี้ ย่างตัวเบ้อเริ่มเลย
ย่างเป็ดกราบเด้อ
เป็ดฮ้องกับกราบ ย่างเป็ดเด้อ บ่แม่นย่างไก่เด้อ ตัวใหญ่ๆ เลย กินกะว่าอิ่มจัก
นี่ไง
อิ่มจักอาทิตย์หนึ่ง โอ้ย ไฟแฮงเติบอยู่ เสียไม้ให้ใส่ เอาอย่างมาเคลียร์ไม้ เคลียร์ ทำไปทางพุ่น ไม้มันก็ได้นะ ไม้ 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 เออ เสียมาเลย เอามันขึ้นมาดำแท้ล่ะ เอาคือหัวกระสือเนี่ย มันตากฝนเนาะ
ตากฝน
ย่างแบบใจเย็นๆ ค่อยย่าง ระหว่างที่ย่างเขาก็มาแกะดอกบัวกินแบบนี้นะ เป็นยา ฮ้อน ฮ้อนแดด โอ้ ฮ้อน เตาไฟ ฮ้อนแดด มันนั่งอยู่พุ่น นั่งอยู่พุ่น มันก็บ่ฮ้อน นี่คือ เขาจะมีนี่บัง มันจังแบบ กินดอกบัวเป็นยา จะเปรี้ยวบ่ฮะ เอามา เอามา <laughs> หาเสียงนี่กินแก้คาวเขา ไป เอามาไป ดูสัตว์ ไปกินแบบละ แล้วมันขมๆ วะ เพราะมันต้องแกะอันนี้ออก เขาบอกว่ามันขม เอาข้างในเนี่ยออกก็เสร็จ ลองดึงออกว่ามันจะขมบ่
ขม
เออ มันขมดีว่ะ เอาแกะอันนี้เนี่ย แกะอันนี้ออกไหม เนี่ยก็ไอ้ตัวข้างในมันอะ
มันเป็นยา
เออ ตัวขมเป็นยาบ่ ฉันอยากฮู้หมดเลย ยาสมุนไพรนี่ ขมเป็นยา ชั่วโมงนึงก็สุก ค่อยๆ ย่าง บ่ได้กิน บ่ได้ไปทางใดไกล บ่ได้เดินทางไกล ถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง ถ่ายแถวบ้านนี่ ฟังนี่แหละ อ๋อ เอามามา หอมขนาด
ไม่ใช่เกี่ยวหน่อย
อยู่หันแหละ หอมมากหอมมาก ตอนนี้เหลืองแล้วนะจ๊ะเริ่มเหลืองแล้วหอมแล้วเอาไว้ตอนสุกแล้วก็ตอนกินนะจ๊ะ แป๊บนึงก็สุกนี่ต้องค่อยๆย่างไปใจเย็นๆ
จะลองเลี้ยง
สักชั่วโมงนึงก็ได้
เฮ็ดคือเนาะอาจารย์ ว่าเอาไว้ได้ เบิ่งจนจบเบิ่งแล้วก็เปิดเบิ่งอีกมื้อนั้นเบิ่งอยู่มันเหมือนมันหาย บ่เคยเปิดเห็นจักเทื่อค่ะ
แม่ได้หยังกินแลง
เอาเขาแจงเส้น
อืม
หมูก็มี
กินอะไรก็เสียเส้นตัวแม่
ไก่ก็มี
ซื้อมา8 ปีแล้วบ่เฮ็ดกินจักเที่ยจนมัน
มันเป็นกินงัวหรอบ่มันกลาย
เกิดปีจังได
เป็ดเป็นงัว
มันปงเขาแล้วบุเป็นหมูบุ
มันสิมาเมื่อวานนี้ก่อน
หมักไว้2 มื้อแล้ว
เห็นหยังก็บ่อยาก มันร้อน
ฮ้อนคักเนาะโอ้ มื้อวานว่ามันไปหมด
มันสิเปื่อย
ลมแห้งขึ้นเพื่อสุดท้ายกับเบอร์เนี่ยเนาะ
มาโต
เปิดพัดลมก็บ่เย็นแม่มื้อเมื่อวานนี่
อืม
ยามมื้อเว้น
กินกินกินตำหุ่งเซสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตอโอ้ยสตรอเบอรี่ใช่
แต่ต่อคือมันไม่มาต่อไป
กินให้แม่
กิน
มันก็ยังไม่อยากขอมั่ง
เดี๋ยวมันก็มา <laughs>
บ่ได้เอาอย่างก็
บ่ได้เอาเข้ามา
ไปเอาให้แม่เดี๋ยวมันยางมาสิ
เดี๋ยวมันก็มาเอง มันเคยมาอยู่เด้ล่ะ มันเคยเข้าไปนอนหดในกระเป๋าเพิ่นเด้ล่ะ
ไปไป ย่างกินร้อนๆก็ค่อยกินไปเรื่อยๆอุ่นไปเรื่อยๆ
เอาแห้งๆไปใส่
ขัง ได้โทรศัพท์แล้วก็ไปตัวบัด มืดมือได้บ่ได้เล่น เขาก็มาฮอดบ้านก็เข้าเลย
อยู่หันคือกันนี่ด่ากันซุมื้อ
พอบังคับให้เขียนหนังสือได้เดิน มันสิลืม พักโทรศัพท์เขียนหนังสือ
ที่แพ้ให้สองมื้อสองคืนติดกันนะ มันเป็นคนสัญญาเองมันขอเล่นฮอด2 ทุ่มแล้วมันก็สินอนจังซี่นะ บัดนี้2 ทุ่ม ให้เล่นให้อีก10 นาทียังบ่พอใจ จมเถียงนอนเถียงเฮาอยู่กับปึ๊ด
หยังก่อ
จานเป็ด
แม่นบ่ เป็ดลักคือเป็ดซื้อ
เป็ดกี้
ติ
มาเด้อแซ่บๆ กรอบ หนังมันกินหนังกันเลย เอา กินข้าว กินตำบักหุ่งกับแซ่สตอกับ มดสนั่นความหอมปาก
นอนคนละห้อง ผู้หนึ่งนอนนอกผู้หนึ่งนอนใน
มา
มันเริ่มมาอีกแล้วติ
เออ มา
คือลมวีวีแล้ว
ฮอดวันที่ 25
หนังเมื่อคืนยังย่าง ทั้งแซ่บ แซ่บ มันเข้านะ หนังเหลืองๆ หนังไก่ด้วย มันเป็นหนังผัวด้วยจ้ะ
หนังเป็ด
เป็ด เข้ากันอ่ะ
ว่าเอามาใส่อีกสักถ้วยหนึ่งไป ถ้วยเป่าก็ได้ตัว น้ำผ้าขาว
เอามาให้
มันครบสาม ถ้าบีบอะไร หัวมัน
ถ้าบีบักยักษ์ อู้
ก็เป็ดแต่ว่า
บักพริกสามกำ กำใส่ กำใส่ ไม่กิน
จักหน่อยกับปงใบออกนำหูนำในมันเขาไปเกิด
บักพริก
อ้าปากขึ้นหน่วยบักพริกพ่อบอกเมื่อ
หมักไว้คืนนึงมาย่าง แช่ไปเลยเครื่องในมันเข้า หอมหอม พอละ
คือบ่ล่วงไปฮอดบ้านบักอาดแน่
พระอาทิตย์ยักษ์เมียยามแม่ แม่บ่สบาย
ได้จักปีแล้วแม่นะ
จักปีแล้วยักษ์
เรียนเป็นน้องพ่อมึง น้องพ่อยัน
โอ้ย มันสิเฒ่าอยู่ ผู้บ่ทันเฒ่าก็ได้ คนเฒ่ามันดีแล้วอีหล่า
นี่
ผู้ใดบ่มีโอกาสเฒ่าแสดงว่ามันตายไว บ่มีโอกาสได้เห็นโลก
เอาข่อยที่เอาอย่างเอาคนเฒ่าเนี่ยข่อยภูมิใจไหม อย่างแรก เป็นหมู่พ่อ อย่างที่สอง ได้เงิน 600
มาบัดนี้ก็
เงินเดือน
ผูกเสี่ยวให้กูโลด
อันที่สามได้ล่ะ
อันที่สามมา พ่อมา พ่อเอ้ย พ่อบ่ต้องไปซอกหาหมู่ใส่ละ นี่อยู่นี่แล้ว
นั่นละมาวันนี้ก็ผูกเสี่ยวให้กันโลด
เมา พากันกินเหล้าที่ผูกแขน <laughs> พ่อเฒ่ากับลูกเขย
ยามมื้อเช้าช่วงเราที่บัดนี้
ช่วงเรา พ่อเฒ่าลูกออกมาเอา
เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ่แล้วบ่ไว้แล้วซ้ำนี้
พ่อเฒ่าลูกก่อนเด้
อืม
เป็นฝ่ายผูกแขน